คลิปนี้สิพามาเบิง วิธีกางกันไว้ วิธีกางค่ายถาดึงกันวะ อันนี้นี่ครับเด้อถาเบิงเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะลงไปครับไอายแล้วครับ
อันนี้สูตรประยุกต์
สูตรประยุกต์ไอายแล้วบอก สูตรดัดแปลงครับ นี่
แต่ผู้เฒ่าเขาบอกกลางจังซี่ดอก
เห็นไหมครับเด้อมันจะมี เสา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ต้นน้อยเนาะ
12ต้น
เสา12ต้นครับเด้อไอเราจะกางนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้ง ว่าไอเราจะกางแบบไหน เวลาไอเราใส่ครับ
เอาแหมาว่างตรงกลาง อันนี้ก่อน
นี่ครับไอเราเอาแหไปว่างตรงกลางครับ
เขาจะ mark ไว้ mark จุดที่เขา กึ่งกลาง6เสาไอ้ช่องละ6เสา มันก็ร่วมเป็น12เนาะ
โอเคครับฟังเอาเด้อครับฟังเอาเด้อ ไอเรากำลังบรรยายอยู่ครับ นี่
ช่วงละ6เสา
นั่นไอเราจะ mark เอาเชือกฟางสีแดง mark ไว้ก่อนไม่ว่าไอ้นั่นวะ นะครับไอเรากำลังเล่งอยู่ครับนั่นหาอยู่นั่น เบิ่งเด้อครับเด้อ
เขาจะเอา อันนี้ยุคไอ้ประยุกต์เด้อ อันนี้ใส่เทพเป็นไทย มาเกาะกับตะปูเลย
โอ้ไอเราตีตำปูไว้ครับนั่น
ตีตะปูไว้
เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกที่หนึ่งว่าเราตีตะปูไว้แบบไหนได้ครับเด้อ
เขาบ่ต้อง ไอ้บากเสาแบบสมัยโบราณ
มันมีอันคลิปหนึ่งนะครับเด้อที่ผมเบิ่งแบบ ผมไปหาน้องใหม่กับไออ่ะ ที่ว่ามีแบบบากเสาหน่อยเนาะ นั่นแหละครับอันนั้นคือแบบสมัยเก่าครับ แต่ว่านี่แบบสมัยใหม่นี่ไอก็ลังกลางอยู่นี่คือแบบ ตอกตำปูครับ ตีตำปูเอา นี่ แล้วสำหรับ คนบ่ได้อยู่ใกล้ห้วย ใกล้คลองนี่สามารถเฮ็ดได้บ่อ้าย
ได้
เฮ็ดได้คือกันแม่นบ่
ได้คือกัน
โอเคครับเฮ็ดได้คือกันมานะครับ
โอ้แหบ่ได้สาง พัน
ครับเบิ่งกันยาวๆไปเลยครับคลิปนี้ นี่ครับไอ้เรากำลัง ไล่ไปเรื่อยๆครับ
มันก็ติดแน่เนาะแหบ่ได้สาง
ธรรมดา เดี๋ยวผมจะเบิ้งตอนไอ้ที่ไอ้แล้วตีตะปูไว้นะครับเด้อ นี่ครับ แล้วจะตีไปแบบนี้ทุกหลักเลยครับนี่ นี่แหละตีสองอันมันมาเห็นปะ
ใช่
นี่แล้วจะตีไปแบบนี้ครับนี่สองอัน ตะปูสองอันทุกหลักเลย นี่นะครับ นี่
อันนี้มาดัดแปลงใหม่
อันนี้วิธีดัดแปลงของไอแล้วครับนั่นไอแล้วกำลังกางอยู่ครับพี่ฟังก่อน ครับ นี่ครับก็กาง
ใส่เป๊ะที่เป็นไทยเกาะเอาเลยเกาะแล้วก็เดี๋ยว จะมีการ แย่ไล่
มันจะมีสลักอีกที่หนึ่งนะครับเด้อถ้าเบิ้งอันนี้คือเอาเคเป็นไทยเกาะไว้เห็นไหมเห็นไหม
เออ
นี่ครับ
เอาที่เป็นไทยเกาะไว้ซื่อ
เอาเคเป็นไทยเกาะไว้ซื้อครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะมีสลักแบบนี้ครับเนี่ย นี่ไอ้เราเห็ดสลักไปครับนี่ นี่แหละ เอาไว้เกาะมันไว้เห็นไหม
เออ
นี่ครับเฮ็ดไว้ทุกหลักเลยเห็นไหม
ทุกหลักเลย
นี่ครับไอ้เราเฮ็ดไว้มาทุกหลักเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ อันนี้เชือก ที่ไว้ดึงนะครับเด้อนี่นี่แหละมีสลักแบบนี้นะครับ ให้ ไอ้เล่า ไล่เกาะเบิ่งก่อนครับ นี่ครับ นี่ ครับ ใส่เคมันได้ นี่นะครับ
เทพใต้สีดำ
เคมันได้สีดำนะครับไอ้แล้วก็จะกอใส่ตะปูแบบนี้นะครับเด้อนี่มันก็จะเป็น ตรงเป็นตรงไปเห็นไหมเห็นไหม
เอาให้มันมีความหูเลย
นี่ครับ อันนี้คือแบบสมัยใหม่เลยครับเด้อ เกาะอ่ะว่าต้องเกาะตำปูสองอันเด้อครับเกาะแค่ตำปูเดียวเด้อครับเด้อนี่ แม่นไว้
บ่เขาจะเอาไล่มาใส่อีกให้เกาะไว้ซื่อ
เพราะว่า นี่ครับไอ้แล้วเกาะแค่ ตำปูเดียวเพราะอีกอันนึงใส่ไล่เห็นไหมเห็นไหม
บ่เดี๋ยวจะมีการใส่ไล่
เดี๋ยวถ้าเบิ้งตอนที่ไอ้เราใส่ไล่ด้วยครับเด้อนี่ แต่ว่าตำปูที่ตีไปสองอันน่ะ เอาเคไปได้อ่ะเกาะไว้แค่อันเดียวด้วยครับนี่แบบนี้ ย้อนแสงจังหน่อยด้วยครับเด้อนี่ นี่ครับ นี่ครับไอ้กำลังไล่กลางครับ นี่ มื้อนี้ ผมก็ลงกับอ้ายอยู่เด้อครับเด้อมื้อนี้ลงน้ำอยู่ ถ้าบ่ลงผมก็ถ่ายอ้ายบ่ได้เด้อครับเด้อนี่ มื้อนี้ลงน้ำอยู่มื้อนี้ <laughs> แต่ว่าทุกคลิปมาบ่ได้ลงน้ำอ้ายจักเทื่อว่าเนาะ มีแต่อ้ายแล้วลงคนเดียวเลย เดี๋ยวจังได๋ถ้าเบิ่งตอนอ้ายแล้วใส่ สลักมันไว้ ถ้าเบิ่งอ้ายแล้วตอนใส่สลักเด้อครับเด้อว่าเราสิไล่ใส่แบบใดเด้อครับเด้อกับเชือกที่ไว้ถ้าดึงนะครับเด้อ นี่แหละ เอา นี่ครับ เรื่องอันสุดท้ายครับเนี่ย
แหบ่โกมุกดิน
เรื่องอันสุดท้ายครับ
แหบ่ทวงเนาะ แหบ่ได้ทวง
นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้เด้อครับเด้อ นี่แหละ นี่
แหบ่ได้ทวง
เดี๋ยวไอ้เราก็จะเอา สลักไว้ สลักใส่อีกที่หนึ่งครับนี่ นี่แหละคือขึง กับเสา12ต้นครับ นี่ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เริ่มต้นนี้ได้ไป
บ่ได้แล้วต้อง
เริ่มต้นไหน
เริ่มต้นที่6แล้ว
ไปเริ่มต้นที่ว่าสุดเสือกกันวะ นี่นะครับเด้ออายแล้วกำลังเอาไปเด้อครับเชือกนะครับนี่ ผมฟังพุ่นฟังทั้งพุ่นน้ำมันลึกครับ ผมจะอยู่ฟังทั้งผีเด้อครับเด้อเดี๋ยวให้อายแล้วใส่จากฟังทั้งพุ่นขึ้นมาครับไล่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่แหละนี่เชือกครับนี่ นี่เชือก นี่สลักครับ นี่ ให้เราเฮ็ดเองครับสลัก
เอาหลักที่6บอกเขาหลักที่6
เริ่มจากหลักที่6ครับกึ่งกลางมันว่าเห็นปะ กึ่งกลางครับ ไอ้ก็นั่งไปลักที่6ครับมันจะเป็นกึ่งกลางกันระหว่างกับลักนี่พอดี ลักที่ไอ้เรากำลังกันอยู่ครับเดี๋ยวผมจะซูม
แบ่งกึ่งกลางหลักที่6
เดี๋ยวผมจะซูมมันเบิ้งนะครับ นี่ลักแน่น
พอมา12หลัก
นะครับ ไอ้เราจะเริ่มไล่มาจากหลักนั่นครับ นี่นะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับแบบ วิถีอีสานบ้านเฮาครับนี่
เวลาดึงลงพร้อมกันบ่
พร้อมกันดึงลงนี่นะครับ เวลาพวกผมดึงคายครับมันจะลงพร้อมกันครับที่ไอเราเฮ็ดนี่ครับ อันนี้คลิปนี้เป็นวิธีการใส่ ด้วยครับการกางข่ายด้วยครับเด้อ มาต่อวิธีการใส่ครับ นี่ที่ไอเราแนะนำมาครับนี่ การใส่การกางข่ายดึงปลาที่พวกผมมาดึงกันนี่แหละครับ ที่ผมกับไอมาดึงกันประมาณ3คลิป4คลิปไอน้อยเนาะ วันต่อที่ผมเฮ็ดคลิปมาเด้อครับเด้อที่ประมาณ3คลิปได้4คลิปได้ เพราะว่าผมเพิ่งเฮ็ดช่อง YouTube ครับฝากติดตามน้ำเนี่ยนะครับเด้อนี่แหละ การหาอยู่หากินแบบ อีสานบ้านเฮาครับนี่กับอายแล้วครับ นั่นครับ เชือกมันจะตึงทันทีเลยเวลาอายแล้วอันนั้นมา มันเถอะ แล้วผมพาไปเบิ่งครับ อึ๊บ หายแล้วกำลังมาครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องมา อ้อยเอา หยอดมันมาอ้อย มันเถอะ ต้องมาเบิ่งว่าปลาเขาบ่เขาเด้ครับก่อนที่จะเฮาจะดึงครับถ้าปลาบ่เขาเฮาก็ดึงบ่ได้เด้ครับเนี่ยแบบนี้ บางเทื่อมันก็มีอุปสรรคของไอ้ปลาโดน้อยเห็นบ่ ปลาโดมันมากวน มันมาไล่กินปลาน้อยครับ นี่ครับอายเราสิเกาะสลักไว้จังซี่ครับ ปลาอยู่นี่มันมีหลายชนิดด้วยครับเด้อปลาตองกายปลาโด ปลาข้าว ปลายังก็ปลาอีกหนึ่งก็ปลายังก็
ปราจีนบุรี
นี่ครับเบิ้งเบิ้งเด้อครับเด้อเนี่ย นี่เบิ้งไม่ได้แล้วเกาะครับนี่เกาะใส่ตำปูครับ
เขาจะเอาไอ้เทพบรรทัดไว้ฝั่งขวามือ
อ๋อครับ
ให้เวลาดึงแล้วมันจะลงไปฝั่งที่
เอาเบิ้งนะครับเด้อครับนะผมจะถ่ายให้เบิ้งครับนะ
นี่
นั่นแหละ
ยัดเข้าไปนี่เอาไว้ทั้งทึ่ง
อ๋อสอดเขาเคเป็นไทยน้ำเด้อครับเด้อสลักสอดเขาน้ำ เชือกมันสิตึงทันทีเลยครับนั่น
เพราะว่า
นี่ครับเชือกมันจะตึงทันทีเลย ปลาสวายก็มีนะครับเด้อปลาสวายก็มี
ปลาสวายเขาก็บ่อยู่กินได้กินหมดล่ะ
ปลาสวายก็มีครับตรงนี้ แต่ว่าพวกผมมันโมแมนเซียนเบ็ดครับ สำหรับพวกนักตกเบ็ดน่ะได้มันมาเห็นบ่ นักตกเบ็ดนี่มาตกแดนบ่
ได้อยู่
นี่ครับหายเราเห็นทันทีครับ นี่ครับเชือกมันจะตึงครับ นี่เชือก
แน่ ตึงแน่นิดหน่อยย้อนนิดหน่อย ก็โอเค
นี่ครับสลักครับ นี่เด้อครับเด้อวิธีใส่เด้อครับ นี่ครับนี่แหละคือการใส่แบบนี้นะครับเด้อ
ได้ฟังเดียว
นี่แหละเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับเด้อ
ฟังหนึ่งอยู่หกหลัก
เหลืออีกฝั่งทั้งพุ่นครับ เหลืออีกฝั่งทั้งพุ่นฝั่งทั้งนี้1 2 3 4 5 6 7 หลักนี่เห็นไหม
หกหลัก
6 หลัก6 หลักครับนี่คือ ฟังทั้งนี้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ฟังทั้งบนครับ
มีหย่อนนิดนิดนิดหน่อยว่าเป็นหยัง
มันก็จะมีย้อนมีอย่างน้ำเด้อครับเด้อเพราะว่ามัน หลักมันอาจจะบ่คงที่หน่อยเนาะ แม่นบ่ นี่แหละ เราจะพามาเบิ่งอายเราใส่ฟังทั้งนี้ครับอันที่นี้ ตอนอายเราดึงนะจะเห็นนะครับเด้อในคลิป ที่ผมมาพามาดึง กับอายที่เราได้
ครับ ดูสายทั้งหมดที่มันมันติดอะไรทั้งหมด
มันติดใหม่แล้ว
เอา ออกมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวตั้งเริ่มจะล่วงแล้วหรอก
อ้าวโอเค ไป นี่ครับ
อันนี้แบ่งกึ่งกลางเด้อยางละหกหลักนี่
เอาแบ่งเครื่องกลางมานะครับอายเราบอก
อันนี้ไอ้ฟังนี่ อันนี้ฟังอีกฟังหนึ่ง อีกฟังหนึ่งเสร็จแล้ว
เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันอาจจะย้อนแสงเนี่ยจังน้อยนะครับแสง มื้อนี้แดดแห้งอีหลีครับมื้อนี้ มากับอายครับ ว่าจะมากินข้าวปลากันนะครับเนี่ย ก็เลย
ว่าแต่ปลาเขาเสร็จหมดละ
นี่นะครับวิธีการกางข่ายครับ
กางง่ายๆ
ลักษณะของการกางข่ายด้วยครับเด้อนี่
นี่อันนี้ยุคใหม่นี่ไอ้กลางไอ้ยุคใหม่
กางแบบ ยุคสมัยใหม่ครับ ถ้าสมัยเก่า ไม้ไผ่ที่ ปักอ้อมนี่ครับสิพาสีกกันว่าเห็นปะ พาสีก มันจะมีคลิปหนึ่งอยู่ครับที่ผมถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับว่าเป็นแบบสมัยเก่าได้ครับเด้อไปเบิ่ง วันเถอะ ป่าหลายนี่ครับเด้อนี่ นี่แหละครับ อันนี้ก็เอิ้นคล้องยังไง ไป
ห้วยสมง
ห้วยสมงครับนี่ห้วยสมงนะครับเด้อ มันก็จะมีคลิปหนึ่งครับที่ผมไปกับอ้าย ไปยามดังกันอยู่
มันก็มียอนแน่เด้อ
ฝาย บ้านโคกสันหน่อยเนาะ นั่นแหละครับมันก็เป็นน้ำจุดๆเดียวกันมาเห็นปะ นี่แหละครับ มันก็จะไหลมานี่ครับมากับอ้ายครับนี่ นี่ครับ นี่ไอ้เรากำลังใส่ครับ ให้เบิ้งแบบจ้าๆเลยครับ
เอาเทมันท้ายลอดในกลางแล้วก็เอาลิ่มยัดใส่ นี่เชือก เราเขาก็มัดอยู่แล้วแต่ว่า ผมบ่ได้มัดเชือกให้เบิ่งเพราะว่าผมล็อกเชือกไว้แล้ว
โอเคครับนี่ได้ครับเด้อฟังไอแล้วไว้ได้ครับ ว่าฝีมือไอและล้วนๆเลยครับเนี่ย
ลงเป๊ะ ไม่มีปัญหาเรื่องการ
นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ้งอีกอันหนึ่งครับ
เอาเทเป็นท้ายล็อกไอ้เข่ากลางไอ้ตะปูนี่
นี่
มันก็มีย้อนนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็ลงพร้อมกันเวลาดึงก็
ครับผม นี่เด้อครับเด้อนี่ละ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ
เสร็จแล้ว
นี่ วันเถอะ นี่แหละครับวิธีการ กางข่ายครับ นี่แหละที่พวกผมมาดึงข่ายกันครับมาดักป่ากันครับ ที่เอายอดมันมาออยครับนี่ แหละอายเล่ากันนะครับ กำลังเอายอดมัน ไปปักไว้ตรงกลางนะครับ นี่แหละครับขั้นตอนสุดท้ายเลยครับเด้อนี่เด้อนี่แหละครับ ขาดบ่ได้ครับคือยอดมันนี่แหละครับที่ว่าสิเฮ็ดให้ปลาเขามากินครับ ให้ปลาเขามาตรงที่เฮาดักไว้นี่นะครับเพราะว่า มันเป็น แนวอ้อยเฮามันมาเห็นบ่ เป็นแนวอ้อยครับนี่ ยอดมันครับยอดมัน มันเนาะ นี่ครับอ้ายก็ปักไว้ตรงกลางเลยครับกับจอมแหนะครับนั่น อยู่ตรงกลางกันเลย นี่ครับ นี่เด้อครับเด้อนี่แหละเรียบร้อยแล้วครับเด้อนี่แหละการกางข่ายครับวิธีการดึงการกางข่ายครับนี่ ผู้ใดอยากเอาไปใส่ก็เอาไปใส่เด้อครับเด้อวิธีแบบนี้เด้อครับเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเลยครับเด้อ ช่อง ฮักอีสานนะ Channel เด้อครับเด้อนี่แหละผมกับอ้ายเนี่ยครับเด้อครับเด้อมา การหาอยู่หากินแบบวิธีอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อนี่ แหละครับ จังได้ผมกะขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ